การล้างแค้นที่ดีที่สุด เด็กชายพูดว่าพ่อครับข้างบ้านขโมยมะม่วงเรา พ่อก็หัวเราะแล้วถามว่าเหลืออีกเยอะไหม เด็กชายก็บอกว่าอีกเพียบเลยครับ งั้นลูกไปสอยมาอีกเจ็ดลูกเลย แล้วเด็กชายก็ไปสอยมะม่วงอย่างขมักเขม้น แล้วก็จัดใส่ตะกร้ามา แล้วพ่อก็จูงมือลูกไปหาเพื่อนบ้าน แล้วกดกิ่งไปหาเพื่อนบ้าน แล้วเขาก็ยื่นมะม่วงให้กับเพื่อนบ้าน แล้วพ่อพูดว่าผมเอามะม่วงมาฝากครับ มีอะไรก็บอกกันนะครับ เพื่อนบ้านเสียหน้า แล้วเพื่อนบ้านก็กลับมาพร้อมกับตะกร้าไข่ เพื่อนบ้านพูดว่าผมเลี้ยงไก่ ขอให้ไข่เป็นการตอบแทนนะครับ เด็กชายถามพ่อว่าทำไมพ่อไม่ทวงมะม่วงคืน พ่อก็บอกว่าทวงมะม่วงเราได้มะม่วง แต่เสียเพื่อนบ้าน นี่เราได้ทั้งน้ำใจและได้ทั้งเพื่อนบ้าน อารมณ์คือปัญหา สติปัญญาคือทางออก ชีวิตมีค่ามากกว่าอารมณ์ มีเพื่อนร้อยคนยังน้อย มีศัตรูหนึ่งคนก็มากไป วันนี้เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการล้างแค้นที่ดีที่สุดคือการแก้ปัญหาด้วยสติ การให้อภัยสร้างมิตรภาพและผลตอบแทนยิ่งกว่าการใช้อารมณ์โกรธแค้น